สวัสดีครับแฟนคลับ RILON ทุกท่าน พบกับการแนะนำการใช้งานเครื่องเชื่อม TIG 300A DOWNSLOPE TIG 300A DOWNSLOPE ใช้งานไฟ single phase 220 โวลต์ มั่นใจได้ในความแรง และเสถียรสามารถทำงานได้ 2 ระบบในเครื่องเดียว ไม่ว่าจะเป็น TIG หรือการเชื่อมอาร์กอน หรือจะเลือกใช้ระบบอาร์คเชื่อมธูปก็ทำได้ครบจบในตัวเดียว เริ่มจากการติดตั้งสายเชื่อมระบบ TIG นำสายเชื่อมอาร์กอน WP 26 ต่อเข้าที่ขั้วลบและหมุนให้แน่น จากนั้นนำสายแก๊สต่อเข้าที่ช่องที่ 2 แล้วหมุนให้แน่นเช่นกัน ต่อด้วยสายสวิตช์ปืนเชื่อมเสียบเข้าที่ช่องที่ 3 ให้ตรงตำแหน่งและหมุนให้พอแน่น สุดท้ายต่อสายดินเข้าที่ขั้วบวกเป็นอันเรียบร้อย ในส่วนของการเชื่อมไฟฟ้าหรือระบบอาร์คการติดตั้งจะคล้ายกับ TIG เพียงสลับสายดินมาไว้ที่ขั้วลบ และนำสายเชื่อมไฟฟ้าต่อเข้าที่ขั้วบวก สวิตช์ของ TIG 300A DOWNSLOPE มีด้วยกัน 3 สวิตช์คือ สวิตช์เปิดปิด สวิตช์ปรับฟังก์ชัน 2T 4T และสวิตช์ปรับโหมดระหว่าง TIG และระบบอาร์ค การทำงานของฟังก์ชัน 2T โดยฟังก์ชัน 2T กดปุ่ม 1 ครั้งเพื่อเริ่มเชื่อมและปล่อยปุ่มเพื่อหยุดเชื่อม การทำงานของฟังก์ชัน 4T 4T กดปุ่มและปล่อยเพื่อเริ่มเชื่อม กดและปล่อยอีกครั้งเพื่อหยุดเชื่อม volume หลักของ TIG 300A DOWNSLOPE มีด้วยกัน 4 volume คือ volume Current ใช้ปรับกระแสไฟฟ้าปรับได้ระหว่าง 10-300 แอมป์ downslope ใช้หน่วงกระแสเพื่อให้จุดสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์ ปรับได้ระหว่าง 0-10 วินาที ตัวอย่างการทำงานฟังก์ชัน downslope ตั้งค่าไว้ที่ 8 วินาทีเพื่อให้เห็นการทำงาน Arc Force ช่วยหลอมละลายลวดทำให้รอยเชื่อมซึมลึกแข็งแรงทนทาน ปรับได้ระหว่าง 0 ถึง 100% Post Gas ใช้ควบคุมการปล่อยแก๊สเพื่อปกคลุมแนวเชื่อม หลังจบแนว เพื่อให้แนวเชื่อมสะอาดเนียนและมีคุณภาพสูง ปรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 10 วินาที เบื้องต้นการตั้งค่าการเชื่อมสแตนเลส TIG 300A DOWNSLOPE การเชื่อมสแตนเลสสามารถปรับกระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่ 10 ถึง 300 แอมป์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงาน ลักษณะการใช้งานและเทคนิคของผู้ใช้งานแต่ละคน โดยหากใช้งานฟังก์ชัน 2T 4T ผู้ใช้งานสามารถปรับ volume downslope และ post gas โดยผู้ใช้งานสามารถปรับค่าให้เหมาะสมกับงาน เพื่อให้ได้แนวเชื่อมที่สวยงาม และควบคุมบ่อหลอมได้ดี ซึ่งหากเชื่อมในที่โล่งแจ้งแนะนำปรับ post gas ไว้ให้สูง เพื่อให้แก๊สปกคลุมแนวเชื่อม ป้องกันการเกิดรอยดำในชิ้นงาน เบื้องต้นการตั้งค่าการเชื่อมเหล็กเครื่องเชื่อม TIG 300A DOWNSLOPE การเชื่อมเหล็กสามารถปรับกระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่ 10 ถึง 300 แอมป์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงาน ลักษณะการใช้งานและเทคนิคของผู้ใช้งานแต่ละคน โดยหากใช้งานฟังก์ชัน 2T 4T ผู้ใช้งานสามารถปรับ volume downslope และ post gas โดยผู้ใช้งานสามารถปรับค่าให้เหมาะสมกับงาน เพื่อให้ได้แนวเชื่อมที่สวยงาม และควบคุมบ่อหลอมได้ดี ซึ่งหากเชื่อมในที่โล่งแจ้งแนะนำปรับ post gas ไว้ให้สูง เพื่อให้แก๊สปกคลุมแนวเชื่อม ป้องกันการเกิดรอยดำในชิ้นงาน การเชื่อมด้วยระบบไฟฟ้าของเครื่อง TIG 300A DOWNSLOPE การเชื่อมด้วยระบบไฟฟ้าหรือระบบอาร์คของเครื่องเชื่อม TIG 300A DOWNSLOPE จะมีลักษณะการทำงานที่แตกต่างจากการเชื่อมระบบ TIG เล็กน้อย โดยระบบอาร์คผู้ใช้งานสามารถปรับกระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่ 10 200 แอมป์ การปรับค่ากระแสไฟจะขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานจริงของผู้ใช้เป็นหลัก นอกจากนี้การตั้งค่ากระแสไฟฟ้ายังขึ้นอยู่กับชนิด และขนาดของลวดเชื่อมไฟฟ้ายี่ห้อของลวดเชื่อมแต่ละรุ่น และความหนาของชิ้นงานที่ทำการเชื่อม การปรับกระแสไฟให้เหมาะสมจะช่วยให้ลวดเชื่อมหลอมละลายได้ดี แนวเชื่อมสม่ำเสมอ และเพิ่มความแข็งแรงให้กับรอยเชื่อม ทำไมต้องเลือกซื้อสินค้าลอกเลียนแบบ ในเมื่อสามารถเลือกสินค้าที่มีมาตรฐานในราคาใกล้เคียงกันได้ การเลือกของแท้จากแหล่งที่เชื่อถือได้ จึงเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาวสำหรับคุณ และพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าที่สนใจทางเรามีบริการสอนการใช้งานแบบจัดเต็มฟรี อยากลองของจริงเอาชิ้นงานของคุณมาทดลองได้เลยที่ศูนย์บริการของเรา ดูแลหลังการขายอย่างมืออาชีพ ฟรีค่าเปิดเครื่องตลอดอายุการใช้งาน จะมาตรวจเช็คไม่มีปัญหา สามารถนั่งสวยๆหล่อๆรอรับเครื่องกลับได้เลยทางเรามีห้องรับรองแอร์เย็นสบายคอยให้บริการ มั่นใจกับอะไหล่แท้จากโรงงานโดยตรง คุณภาพเกรดพรีเมียมเหมาะกับงานอุตสาหกรรมทุกประเภท พิมพ์ RILON ไทยแลนด์ใน Google Map เพื่อค้นหาได้เลย หากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสแกนเข้าหน้าเว็บ RILON ได้เลย หรือโทร 098-961-9901 0816945000 และ 0816977000 แล้วพบกันที่ศูนย์บริการ RILON ไทยแลนด์หรือ Worachart Group สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ